สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันหลินนางสาวชนินาถวชิรวานิชวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาพบกับนกที่สามารถบินข้ามทวีปได้ ใครจะเชื่อล่ะคะว่าเจ้าตัวสีขาวอมชมพูที่ขายาว จะสามารถบินไกลได้ถึงขนาดนี้ นกฟลามิงโก้เป็นนกที่มีความสวยงามมาก คอและขายาว มีขนสีชมพู ขนปีกสีดำ ปากสีชมพู ปลายปีกสีดำ ม่านตาสีเหลืองอ่อน ขาและนิ้วตีนมีสีชมพู ในฤดูผสมพันธุ์ สีจะสดและเข้มมาก นกตัวเมียมีลักษณะคล้ายตัวผู้ แต่จะมีขนาดที่เล็กกว่า และสีที่ค่อนข้างจะจางกว่า มีปากคล้ายเหงือกของปลาวาฬ ตีนของมันจะคล้ายตีนเป็ด มีฟันและปากคล้ายห่าน ถิ่นกำเนิดของนกฟลามิงโก้ อยู่แถวทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทวีปแอฟริกา อ่าวเปอร์เซีย อินเดียตะวันตกเฉียงเหนือ ฝรั่งเศส และอเมริกาใต้ การดำรงชีวิตของนกฟลามิงโก้ เป็นนกที่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ ตามหนองบึงหรือทะเลสาบ และจะทำรังตามชายฝั่ง และหาอาหารโดยการใช้ตีนคุ้ยน้ำให้ขุ่น แล้วใช้ปากจุ่มลงไปเพื่อกรองหาอาหารที่อยู่ในหนองน้ำ และมันยังมีความสามารถที่จะว่ายน้ำลึกได้ดี นกชนิดนี้มีการผสมพันธุ์เมื่ออายุ หก ปี และจะผสมพันธุ์กันในฤดูหนาว มักจะวางไข่บนผืนดินตามชายฝั่ง โดยจะทำรังคล้ายตอไม้ด้วยดินเหนียว วางไข่ครั้งละหนึ่งฟอง ทั้งตัวผู้และตัวเมียจะผลัดกันฟักไข่ และใช้เวลาในการฟักไข่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง วัน
สัตว์บกสัตว์น้ำมากมาย มารวมกันไว้ให้เราได้ดู คุณพ่อคุณแม่ท่านว่า ไปเพื่อศึกษาไปเพื่อเรียนรู้ เพื่อนสัตว์คงดีใจน่าดู หากเด็กอย่างหนูไม่ไปรังแก ขอบคุณขอบคุณอีกครั้ง รักพ่อแม่
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณประดิษฐ์วงลังกาเจ้าหน้าที่ดูแลส่วนจัดแสดงนกฟลามิงโก้ค่ะ สวัสดีค่ะ เราอยากจะทราบว่าตอนนี้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ของเรานะคะ มีนกฟลามิงโก้ทั้งหมดกี่ตัวคะ
อันนี้มีทั้งหมด สามสิบสี่ ตัวครับ
แล้วเราทราบมาว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนกฟลามิงโก้ชอบกินไรน้ำลูกน้ำลูกปลาแพลงก์ตอนและสาหร่ายบางชนิดเป็นอาหาร แล้วทางสวนสัตว์เชียงใหม่ของเราจำเป็นต้องให้อาหารจำพวกนี้ไหมคะ
ตอนนี้อาหารที่สำหรับใช้เลี้ยงนกฟลามิงโก้นี้ตอนนี้มีอาหารนกขุนทองเม็ดเขียวกับสาหร่ายโปรตีน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สาหร่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ แล้วเห็นบอกว่านกฟลามิงโก้สามารถบินข้ามทวีปได้ แล้วเราเปิดส่วนจัดแสดงโล่งแบบนี้แล้วนกไม่บินหนีเหรอคะ
สำหรับส่วนแสดงเปิดนี่ก็จริงแต่ว่ามันจะมีสิ่งกีดขวางอยู่นกฟลามิงโก้เนี่ยถ้ามันจะบินขึ้นได้ก็ต้อง เป็นรันเวย์ที่มันเปิดโล่งแล้วก็มันสามารถสามารถ วิ่งโดยไม่มีสิ่งกีดขวางแล้วก็ในขณะวิ่งมันจะกระพือปีกสามารถ take off บินขึ้นไปได้
ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณคุณประดิษฐ์วงศ์ลังกา ที่เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลส่วนจัดแสดงนกฟลามิงโก้ที่ได้ให้คำแนะนำและได้ให้ความรู้เกี่ยวกับนกฟลามิงโก้ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอีกครั้ง รักพ่อแม่จังท่านแสนใจดี พาเรามาเที่ยววันนี้ เราเด็กๆดีใจและ
และนักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากชมความสวยงามและความน่ารักของนกฟลามิงโก้ พบกันได้ที่ส่วนจัดแสดงนกฟลามิงโก้สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ
ชัยโยชัยโยดังดัง ดีใจจังได้ไปสวนสัตว์ คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนัด ไปเที่ยวสวนสัตว์วันหยุดของเรา มีนัดไปพบไปเห็น ชีวิตสัตว์ว่าเป็นเช่นไร สัตว์บกสัตว์น้ำมากมาย มารวมกันไว้ให้เราได้ดู คุณพ่อคุณแม่ท่านว่า ไปเพื่อศึกษาไปเพื่อเรียนรู้ เพื่อนสัตว์คงดีใจน่าดู หากเด็กอย่างหนูไม่ไปรังแก ขอบคุณขอบคุณอีกครั้ง รักพ่อแม่จังท่านแสนใจดี พาเรามาเที่ยววันนี้ เราเด็กๆดีใจและมีความสุข